ฮัลโหลสบายดีมาพบพ้อกันอีกแล้วเอามื่อนี้เขาจะมากินนี่ต่ำกุ้งสดอีกแล้วต่ำกุ้งสดอีกแล้วโอ้ย,อยนี่อสีสันเป็นตาแซบแล้วนี่กุ้งอืนี่ มาเด้อมากินน้ำกันเดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำก่อนนี่มาเริ่มกินกันเลยบ่สเสียเวลาดอกพักกับก็โอ้ยสีสันเป็นตาแส่บปันยังอืม ม,มาเดิอมากินน้ำกำ ุ้งสดปูปลาเศกเศบแศกเสก อ,อาหารที่เพื่อนออกมาให้มื้อเช้านี้จะเป็นสลัดผักแล้วก็เมีฮอทดอกมีไข่นยังไม่ได้กิก dog, น มือน,นี้กักโตเป็นมือที่สี่มือที่บอ,มมอะมือที่ห้าบอะจนลืมละอืมมือแหวกมือที่สี่อืมอตกุ้งตัวใหญ่เลยขี้มันเกาออบกกเบิดอันนี้คือเ้าอันสร้างเอาเนาะสร้างซื้อมาจากข้างนอก อยู you know, but you. ่นอกไม่ได้ซื้ออยู่อ่ะไม่ห่วงแห่อย่าห่วงแห่ง่บ่มีไมูแบบนี้ มาเด้อเดี๋ยวจะกินน้ำกันกินต้านโควิด ราจะสู้ๆไปพร้อมกันเนาะมันต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้อแหละรเราต้องช่วยกันต้องช่วยกันรักษาสุขภาพตัวเองสินะยานเนี่ยแบบมันเป็นตายานเนาะโควิดนะถ้าสมมุติว่าโอ้ยถ้าสมมติว่าติดเลยนะแล้วมีแต่เจ้าของ,องนี่นะเป็นนะก็ะบอกว่า และตีดเบิดเฮือนเบิดซานสินะแต่ผู้เท่าผู้แกยืนเฮือนอีกจะมีเด็กน้อยอีกโอ้ยเห็นข้าวเห็นอย่างเลยแบบอีตุนค่ะนะขอให้อะไรขอให้แบบว่า ผ่านไปวายเยอะเวลาเขาไปซักวัคซีนเนี่ยเขาบอต้องตัวเพื่นถ้าเขามีโรคประจําตัวอย่างเขาก็บอกอืมเขาบต้้องตัวหมอถ้าเขา ตัวตัวหมอระยานบริษักษ์อะน,นะตรงตัวถ้าตัวอหไมันเป็นมาแล้วมันยาก <c oughs> หอาเลย เราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปพร้อมกันเราต้องกับเราต้องเหให้ประเทศลาวประเทศไทยนะแบบว่าแต่มาหาสู้กันได้ง่ายคือแต่ก้อนค่นะผู้สาวลาวกิดหอดผู้บ่าวไทยผู้บ่าวไทยก็คิดหอดผู้สาวลาวเด้แมบบ่บ่ลล่า อิตตนไนดะ้แบบเห็นข้าวนะผู้เท่าเท่าเท่า,าติดโควิดสินะแล้วกับลูกหลานก็ติดโควิดน้อยๆก็ติดโควิดคนถือผ้าก็ติดโควิดสินะแต่อิตตนไนดะ เราได้รับวัคซีนแล้วกับมันกับมีภูมิต้านทานในได้ดีกว่าที่คนบม่มมีวัคซีนะนะ ตั้งแต่อันโควิดปีแล้วกับปีนี้คือแบบคนที่เฮ็ดเวียกอยู่ด้านะนะด้านอันขัวมิตรภาพไทยลาวนะมัมีรายได้เลยรถก็ต้องได้ขายรถที่แบบว่าแต่ก้อนนะมีทัวร์มีขาประจําอ่างยังนอยู่ตลอดก็ต้องได้ขายอย่างนี้นะ เป็นตยาเลยโควิดนี่ค่ะจักไผ่เป็นคนสร้างขึ้นมาเนาะว่ามาแล้วก็จะคิดว่ามันบริเกิดมาจากธรรมชาติดอกมันน่าจะเกิดมาจากอ่คนนี้แหละสร้างขึ้นมาอื้มันกุ้งนะ เผ็ดอยู่เด้อ แต่ว่าเสพนัวคักขนาดซื้อมาตั้งแต่ตอนนั้สิบสิบโมงคะนะตอนสิบโมงอ่ะสิบโมงตอนเช้าค่ะนะตอนนี้กับตอนนี้ใบใบสองตอนนี้ใบสองใบาสามแล้ว ใสองใบสามแล้วก็ยังกินได้อยู่โบคายเครื่องอืมแสดงว,ว่าปลาแดกเพื่อนดีอันนี้เขาไม่ได้ไปซื้อเองเด้อเขาสร้างเอาอื อกุ้งได้ซี่ห้าตัวนะอืได้หลาหลายก่ได้สองซี่ได้ห้าตัวแซ่บคือว่าโอเคเลยซัมนน้ Og pen. Mm. โอ้ยโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์